สวัสดีครับ CK การช่างอยุธยานะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ วันนี้ส่งงานอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์นะครับ Pajero Sport นะครับ สองพันเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณนั้นนะครับ หัวเกียร์นะครับ รูปทรงหัวเกียร์ของ Pajero Sport นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนความแตกต่างของแต่ละตัวนะครับ แตกต่างกันตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์เดิมแท้นะครับ Pajero Sport ตัวนี้นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ by CK การช่างนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคฟล่าสีไลเนอร์นะครับ หัวเกียร์นะครับ นี่นะครับ ของเดิมนะครับ หมองถลอกลอกประมาณนี้นะครับ CK การช่างอยุธยารังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เคฟล่าลายไม้นะครับ ของเดิมนะครับนี่นะครับ ของเดิมเบิกศูนย์ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จุดแตกต่างนะครับ ชิ้นส่วนด้านล่างนะครับ หัวเกียร์นะครับ กับฝาครอบด้านล่างนะครับ ความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ จุดยึดนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวฝาครอบด้านล่างนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นนะครับ จุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เขี้ยวเล็กนะครับ นี่ตรงนี้รูจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ช่องจะกว้างกว่านะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะแคบนะครับ ฝั่งขวาจะกว้างนะครับ บางคนถามว่าทำไมปอกแต่ละตัวถึงใส่กันไม่ได้นะครับ วิธีถอดนะครับใช้แค่ควงแบนนะครับ หรือตัวงัดพลาสติกนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ควงแบนตัวเล็กนะครับ จะง่ายกว่านะครับ เสียบนะครับ ตรงแก็บจิ้มออกได้เลยนะครับนะเสียบดันลงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของไขควงแขกนะครับ จะมีไขควงแขกอยู่สองตัวนะครับสำหรับหัวเกียร์ของ Pajero Sport นะครับ ถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับของลูกค้านะครับ หัวเกียร์เบิกศูนย์มาใหม่เลยนะครับ ต้องการอัปเกรดนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เคลือบเคฟล่า by CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ของเดิมนะครับ ก็ใหม่วิ่งอยู่แล้วนะครับ ของเดิมจะเป็นหนังเย็บนะครับ แล้วก็รูปทรงอย่างที่เห็นนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ถอดน็อตออกเสร็จนะครับ วิธีดึงออกนะครับ ดึงออกก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ ก็จะมีสลักอยู่นะครับ ตรงในหัวเกียร์ก็จะมีปลอกหัวเกียร์อยู่นะครับ ระวังหลุดหายนะครับ หลุดหายค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เทียบให้ดูนะครับว่า ความแตกต่างนะครับจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับ ของเดิมนะครับหมองถลอกลอกมานะครับ นี่นะครับเทียบให้ดูนะครับเห็นไหมครับจุดยึดนะครับ นี่นะครับรูตรงนี้นะครับนี่นะครับ กับตรงนี้นะครับ แผนให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับร่องตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เทียบให้ดูนะครับ ให้ดูละเอียดละเอียดนะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาจะเล็กนะครับ ฝั่งซ้ายจะกว้างนะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับปลอกเสียบแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับดูละเอียดนะครับ แผนให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับของเดิมเป็นหนังนะครับอย่างที่เห็นนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับเคลือบเคฟล่านะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ บิ้วใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ นี่นะครับลูกค้าถามว่า หัวเกียร์ทำได้ไหมนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับลอกหนังออกทั้งหมดนะครับ เคลือบเคฟล่า by CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ นี่นะครับ พร้อมติดตั้งให้ลูกค้านะครับต้องการสเต็ปไหนนะครับ นี่นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเก็บทุกรายละเอียดนะครับคุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ก็ฝั่งขวานะครับก็จะเป็น เพจนะครับ Facebook นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับท้ายคลิปก็จะขึ้นนามบัตรนะครับ คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code ทักมาได้เลยนะครับนี่ครับ มีสองแบบให้เลือกนะครับเห็นไหมครับจะเป็นงานเคฟล่านะครับแล้วก็ จะเป็น ลายไม้นะครับ ตัวนี้เป็นงานเคฟล่านะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ หัวเดิมแท้นะครับอ้าว ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้แคมรี่นะครับ แต่ละตัวนะครับแต่ละแบบนะครับลวดลายก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่นะครับติดตั้งให้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับลูกค้าบางคนนะครับ ในส่วนของหนังถลอกลอกนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้หล่อๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับติดตั้งให้เสร็จก็ ความหล่อก็จินตนาการดูนะครับ ภาพที่เห็นคุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับเคฟล่าลายไม้นะครับทำได้มากกว่าสิบสองสีนะครับ พยายาม ทำให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ จุดต่างๆชิ้นส่วนต่างๆนะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตรงไหนทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้ทำได้ไหมนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ ต้องการทำตรงไหนสเต็ปไหนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับยินดีให้บริการนะครับ Pajero Sport นะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับ มีของพร้อมติดตั้งแทบทั้งคันนะครับชิ้นส่วนงานเคฟล่านะครับ ภายนอกภายใน by CK การช่างนะครับมาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเพียบนะครับแผนให้ดูนะครับ ชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับที่เป็นแผนให้ดูนะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับชัดเจนนะครับชิ้นส่วนงานภายนอกนะครับ งานภายในนะครับงานภายในนี่รับประกันตลอดใช้งานนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ งานภายนอกไม่รับประกันอยู่สามกรณีนะครับอุบัติเหตุจากการใช้งานเฉี่ยวชนและโดนลักขโมยนะครับ ชัดเจนนะครับนี่นะครับ ทำไมลูกค้าถามว่า หัวเกียร์นะครับจุดนี้ทำไมใส่กันไม่ได้นะครับ คำถามที่สอบถามเข้ามาเยอะนะครับ CK การช่างอยุธยานะแพนให้ดูจะจะอีกรอบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับปลอกเสียบแต่ละตัวนะครับ เบ้าแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับแท้ทั้งหมดนะครับ ต่างรุ่นต่างวาระกันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ของเดิมนะครับหมองถลอกลอกซีดนะครับ CK การช่างเอาอยู่นะครับมาสภาพไหนหล่อกลับไปลืมบ้านเลขที่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาสัมผัสดูนะครับทำไมร้านนี้ถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับเป็นแนวทางการแต่งนะครับ สวัสดีครับ